สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูแตงไทยนะคะ ที่ปลูกระหว่างต้นมะเขือเทศเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแตงไทยเนาะค่ะเนาะ ที่ปลูกระหว่างต้นหลุมมะเขือเทศเนาะค่ะ มะเขือเทศตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศสีดาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแตงไทยที่เฮาปลูก แล้วก็ อันนี้คือเห็นเลื่อยงามๆแบบนี้นะ คือแขนงของแตงไทยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาจะเด็ดยอดของแตงไทยทุกต้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะจัดระเบียบเถาของแตงไทยไปในทางเดียวกันเนาะค่ะ มันก็สิง่าย แล้วก็สวยงาม แล้วก็สะดวกในการจัดการเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะประมาณแบบนี้ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เวลาเฮาจัดการหรือว่าเฮามาเบิ่งหรือว่าการรดน้ำรดหยังก็สิบ่ได้มาเหยียบเถาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเรียงเถาไปทางเดียวกัน แล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาจะหันเข้าไปจั่งซี้เนาะค่ะ ให้มันมาอยู่ในทางเดียวกัน แล้วมันก็สิเป็นระเบียบเรียบร้อย เถาตรงด้านนี้ก็สิบ่มีเนาะค่ะ จะมีไปฝั่งเดียว นี่ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศสีดาเนาะค่ะ สีดาที่เฮาปลูกระหว่างแถวระหว่างหลุมเนาะค่ะเนาะ ของแตงไทยเนาะค่ะ อันนี้ก็เฮาจะปลูกแบบเลี้ยงต้นเดียวเนาะค่ะ บ่มีแขนงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าเห็นแขนงจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็จะเด็ดออก เฮาจะเลี้ยงแบบให้มันเป็นต้นเดียว การติดลูกมันก็สิติดลูกดีในทุกช่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแขนงบ่ได้มาแย่งอาหารของเขาเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน่วยเขาก็สิสมบูรณ์สวยงามเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งจะเป็นหน่วยค่ะ ก็เลยพามาชมเบิ่งนี่จะแขนงเขาจะ ถ้าสมบูรณ์ช่อเขาจะก้านยาวค่ะ ก้านยาวก็สิสมบูรณ์ เวลาเป็นหมากเป็นหน่วยก็สิสวยงามเนาะค่ะเนาะ ก้านเขาก็สิแข็งแรง แล้วก็ทน บ่เฮ็ดให้มันหักเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เพิ่งเป็นดอก เฮาก็จะเฮ็ดเป็นต้นเดียวแบบนี้ อันที่เห็นนี่ก็คือมะเขือเทศต้นเฮาปลูกคู่เนาะค่ะเนาะ เฮาปลูกต้นคู่ ก็เลยใส่ต้นเดียว เดี๋ยวถ้าเป็นแขนงนะ การจัดการมันก็สิยากลำบากอีกเนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้คือเฮาจะมายื่นไม้ ยื่นไม้เป็นคานเนาะค่ะ แล้วก็สิจัดเถาเกี่ยวใส่อัน เชือกเนาะค่ะเนาะ ให้มันเลื้อยไปนำเชือกค่ะ อันนี้ยังคันบ่มีเวลา บ่คันได้มีเวลามาเฮ็ดให้เนาะค่ะ นี่ จะสังเกตว่า ช่อดอกกำลังสิเป็นหมาก ก็จะมีเป็นปันขึ้นมา ขึ้นมาจั่งซี้ สังเกตว่าจะไว้เฉพาะลำต้นลำเดียวเนาะค่ะ จะบ่มีแขนงแตกออกข้างเนาะค่ะ แล้วก็สิ ดอกก็สิขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เป็นก้านแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็จะสมบูรณ์เลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้ ต้นก็สิแข็งแรงเนาะค่ะ จั่งซี้ค่ะ นี่เนาะค่ะ ดอกก็สิเรียงขึ้นมาเป็นก้านก้านแบบนี้ อันนี้พามาเบิ่งก็เพื่อเป็นแนวทางในการเฮ็ดให้หลายๆ คนเนาะ แตงไทยก็สามารถปลูกร่วมกันกับมะเขือเทศได้เนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็มีคือกันค่ะ แตงไทยก็กำลังสิติดหมากเนาะค่ะเนาะ กำลังสิติดหมาก เนี่ยค่ะ ถั่วลิสงก็กำลังงามเนาะค่ะ กำลังสิเป็นดอก แต่ว่าเราก็สิมาโค่นดินถมเหง้ามัน เพราะว่าเวลามันสิเป็นดอก เริ่มเป็นดอกแล้ว เขาก็จะมีเข็มเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าเข็มผลเนาะค่ะ เข็มมันก็สิแทงออกมาด้านข้างลำต้น ถ้าสมมุติว่าเราถมเหง้ามันแล้ว เข็มที่มันแทงออกมาจะเป็นเข็มที่เฮ็ดให้เกิดเป็นหมากเป็นหน่วยของบักถั่วลิสงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มันก็สิเฮ็ดให้เข็มแทงดิน แล้วก็สิสามารถเฮ็ดให้ลูกหมากมันดกได้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย มันจะเป็นแตงไทยกำลังติดหมากค่ะ ก็สิมาลุ้นกันเนาะค่ะ เพราะว่าแตงไทยที่เฮาเฮ็ดนี่ก็จะเอาแค่แขนงของแตงไทยเนาะค่ะ จะเลี้ยงแค่แขนงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตรงยอดเฮาจะตัดถิ่มตั้งแต่มันชี้ออกมาเนาะค่ะเนาะ ยอดมันน่ะ นี่จะสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นตรงที่เฮาตัดยอดแล้ว แล้วแขนงก็สิแตกออกมาด้านข้างแบบนี้ เอาแค่แขนง อันนี้คือความสมบูรณ์เนาะ แต่ถ้าเฮาเอายอดแม่มันน่ะ มันจะเฮ็ดให้ติดลูกช้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าส่วนมากลูกมันจะ ถ้าเฮาบ่เอาแขนงออก เอ้ย เอายอดมันออก เอาต้นแม่มันออกนะ ต้นแม่มันจะกินอาหาร แล้วก็ลูกมันก็จะมักจะออกอยู่ตามแขนงเนาะค่ะเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ ลูกจะออกอยู่ตามแขนง แล้วทีนี้นั่น ถ้าเฮาบ่เอายอดแม่มันออก ยอดแม่มันก็จะกินอาหารแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆ สมบูรณ์ไปแค่ยอดเดียว แขนงก็สิเป็นแขนงที่แขนงน้อย เวลาออกลูกออกมาก็สิบ่สมบูรณ์เนาะค่ะ แต่อันนี้นี่เบิ่งติค่ะ มันจะเป็นแขนงของแตงไทยหมดเลยค่ะ มันไม่มียอดแม่ของแตงไทยเนาะค่ะเนาะ นี่คือความสมบูรณ์ของเฮา การเลี้ยงแตงไทยของเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายค่ะ ส่วนมากช่วงที่เอาลงหลุมใหม่ๆ เนาะค่ะ เฮาจะเพาะแบบหยอดแบบต้นกล้าเนาะค่ะ เฮามาปลูกแบบมีต้นกล้าใส่ถุงดำเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้ก่อนสิเอามาลงหลุม เฮาก็ก่นดินเนาะค่ะ ก่นดินเป็นหลุมส่ำกันกับถุงที่เฮาเพาะไว้เนาะค่ะ แล้วก็มาเอาแตงไทยลงเนาะค่ะเนาะ พอทีนี้เอาแตงไทยลงเสร็จแล้ว เฮาก็ถมดิน แล้วก็ใส่ฝุ่นเนาะค่ะ ฝุ่นขี้งัวเนาะค่ะเนาะ สิเป็นมูลขี้งัวเนาะค่ะ มารอบหลุมไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้ผ่านไป แตกยอดใหม่ของเขาขึ้นมา เฮาก็ใส่ปุ๋ยสูตร 15-15 เนาะค่ะเนาะ ใส่รอบเดียวเด้ค่ะ ในช่วงนั้นคือใส่รอบเดียว เพราะว่าจะเร่งการเจริญเติบโตของเขาเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้พอจะเร่งการเจริญเติบโตของเขาแล้ว ต่อไปก็เขาก็จะได้กินฝุ่นที่เฮาให้ตั้งแต่เริ่มแรกปลูกเนาะค่ะเนาะ เฮาจะบ่เป็นการรองหลุมเด้ค่ะ เพราะว่าฝุ่นมันก็จะเกิดความร้อนเนาะค่ะ ถ้าเฮารองหลุมต้นกล้าต้นใหม่เฮานะ เพิ่งลงหลุมมันอาจสิเฮ็ดให้มันตายเนาะค่ะ ร้อนตายได้เนาะค่ะ แล้วก็ถ้าเฮามาโรยตรงข้างหน้านี่ เวลามันย่อยสลายแล้ว สารอาหารก็จะไปเลี้ยงต้นได้ในช่วงระยะที่เขากำลังเจริญเติบโตแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะงามเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ลองนำไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เทื่อสิเป็นแนวทางดีๆ สำหรับเพื่อนๆ หลายๆ คนเนาะค่ะเนาะ ที่กำลังสิคิดจะปลูกเนาะค่ะ ตรงนี้มันก็สามารถปลูกได้เนาะค่ะ มะเขือเทศกับแตงไทยนี่ค่ะ อันนี้เป็นเดือนเมษาที่มีความร้อน ร้อนแรงเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็สามารถที่ปลูกมะเขือเทศได้ค่ะ ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือว่าการที่รดมะเขือเทศเนาะค่ะ รดมะเขือเทศ รดแตงไทยเนาะค่ะ รดน้ำมันน่ะ เขาก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเนาะค่ะเนาะ เฮาสามารถที่รดแต่บักแตงไทยก็ได้ มะเขือเทศก็ได้กินน้ำนำ สิรดแต่มะเขือเทศ แตงไทยก็ได้กินแต่น้ำนำ เฮาก็เลือกเอาเนาะค่ะ ว่าเฮาสิรดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เฮาก็พามาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ความสวยงามของต้นมะเขือเทศ แล้วก็ต้นแตงไทยที่สวนเฮาปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ เป็นเกษตรบ้านๆ เป็นเกษตรผสมผสาน ปลูกในสิ่งที่เฮาอยากกิน กินในสิ่งที่เฮาอยากสิปลูกเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เนาะค่ะเนาะ ถ้ามันเป็นประโยชน์เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ